สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ TRAXXAS NSP Hobby ค่ะ เราก็จะมีการจับรายชื่อนะคะ แล้วก็ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทั้งหมด 3 ท่านค่ะ ที่อ่านแล้วก็ติดตามนิตยสาร RC CORE นะคะ ซึ่งเป็นนิตยสารเพื่อคอ RC พันธุ์แท้ค่ะ ร่วมสนุกส่งคูปองนะคะ ชิงโชคนะคะลุ้นรับส่วนลด 50% ค่ะ กับทาง TRAXXAS NSP Hobby นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ท่านสมาชิกนะคะที่ได้รายชื่อขึ้นมานะคะ ก็จะได้ ซื้อรถบังคับวิทยุ TRAXXAS ในราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะ ก็คือรับส่วนลด 50% ค่ะ กับ 5 รุ่น 5 สไตล์นะคะ ซึ่งวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีกันบ้างนะคะ ที่ร่วมสนุกมากับเราค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณธัญมนค่ะ ซึ่งเป็นผู้จัดการร้าน TRAXXAS NSP Hobby นะคะ เป็นเกียรตินะคะ ในการเจาะรายชื่อผู้โชคดีท่านแรกเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ใครเอ่ยจะเป็นผู้โชคดีนะคะ
ตื่นเต้นค่ะ
คุณน้องพร
อ่านใช่ไหมคะ ผู้โชคดีท่านแรกนะคะ จะเป็นใครวินะคะ ผู้โชคดีท่านแรกนะคะ ท่านที่1นะคะ ก็คือคุณ ดิษรินนะคะ จ่ายเจริญนะคะ แกระบุไว้ว่ารุ่นที่สนใจนะคะ ก็คือรุ่น Ford Mustang ค่ะ Boss 302 นะคะ ท่านแรกนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณดิษรินนะคะ จ่ายเจริญนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ท่านต่อไปเลยค่ะ พี่อ้อย ท่านที่2นะคะ ผู้โชคดีท่านที่2จะเป็นใคร ตื่นเต้น
อยู่ในเบอร์ดิฉันแล้วนะคะ
ค่ะ โอ้อันนี้มาไกลด้วยนะคะ อันนี้ก็คือมาจากสุราษฎร์ธานีค่ะ ท่านที่2ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณสายันสระนะคะ มาจากสุราษฎร์ธานีเลยนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆค่ะ 50% เลยนะคะสำหรับส่วนลดในครั้งนี้นะคะ ท่านสุดท้ายค่ะพี่อ้อยจับขึ้นมาเลยค่ะ
สุดท้ายแล้วนะคะ เอ๊ะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะตื่นเต้น
ใครเนาะ อยู่ในเบอร์ดิฉันแล้ว
นะคะ ท่านสุดท้ายตื่นเต้นมากเลยนะคะ ท่านสุดท้ายมาไกลเหมือนกันค่ะ มาจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ ถ้าเกิดอ่าน ชื่อผิดพลาดยังไงต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ คุณมาคณพนะคะ เกสรสิรินะคะ รุ่นที่สนใจนะคะก็คือ T-Max 2.5 นะคะ อันนี้มาจากขอนแก่นเลยนะคะนี่ก็คือผู้โชคดีทั้งหมด 3 ท่านนะคะ ที่ร่วมสนุกกับทางนิตยสาร RC CORE นะคะ นิตยสาร เพื่อคอ RC นะคะ พันแท้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ เราก็ต้องฝาก ทุกท่านนะคะ ติดตามพวกเราด้วยนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์นะคะ www.nsphobby.com นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ นิตยสาร RC CORE ด้วยนะคะ ตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลย ส่วนกิจกรรมในครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตามด้วย ยังไงวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พอแล้ว